สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งนะครับ ในวันสบายๆ กับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายทำกันนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ่อตกปลาบางกรวยจงถนอมนะครับซึ่งที่นี่เขาตั้งชื่อตามถนนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมจะลงพิกัด จี พี เอส ไว้ให้นะครับ บ่อนี้เอ่อเดี๋ยวดูดีกว่าว่าสภาพบ่อเป็นยังไงจากสภาพบ่อนะครับ ก็จะเป็นบ่อที่มีลักษณะไม่กว้างมากนะครับ เหมาะสำหรับการเล่นสปิวและชิงหลิวนะครับผม นี่บ่อนี้คิดค่าบริการยังไงอะครับนะ
หนึ่งร้อยฟรีหนึ่งโลครับ
หนึ่งร้อยฟรีหนึ่งโลใช่ไหมครับ
ครับผมช่างออกก็แปดสิบตามปกติครับผม
ใช่ไป อันนี้เปิดถึงกี่โมงถึงกี่โมงครับ
สี่ทุ่มครับ
อ๋อตั้งแต่แปดโมงสี่ทุ่ม
แปดโมงเช้าสี่
บ่อนี้กว้างประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณไร่กว่าๆฮะ
อ๋อไร่กว่าๆนะ
คือคือทั้งหมดนะครับเกือบสองไร่อะ
ครับ อืม แล้วน้ำลึกอะครับ ลึก
ลึกถ้าส่วนลึกก็ตั้งอัตราไว้ที่เมตรยี่สิบครับ
เมตรยี่สิบ ลักษณะบ่อนี่เป็น slope ไปทางไหนไหมครับ หรือว่า
ไม่มีครับพื้นเรียบ
เป็น พื้นเรียบเท่ากันหมด
ครับมีมีมีริมเนี้ยฮะมันเป็นร่องน้ำเก่ามันจะอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบความลึกมีไม่เยอะหรอกครับ
อ๋อ มีแค่ช่วงร่องน้ำเก่านี่ครับ
ครับกว้างประมาณสองเมตรจากริมนี้ออกไปมันจะลึก
จากด้านด้านหน้า
คือแค่เป็นตัว L แค่ตรงเนี้ย
อ๋อโอ
ที่เหลือเรียบหมด
ประมาณเมตรยี่
ครับ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวจะเมื่อยแขนซะก่อน
ครับ นะครับ ตัวแรกก็
ลดเบียร์ไปด้วยแล้วก็ค่อยๆ
<laughs> ผมว่าอย่างนี้ ตกตัวไปเดินรอบสักตัวค่อยมาตกใหม่ก็ได้
เมื่อวานที่วัดนะสามสิบกว่าตัวเมื่อยแขนเลยเมื่อวาน
เนี่ย เขาปล่อยเขาปล่อยปลากระชังกระชังหนึ่งก็ประมาณพันสองร้อย ไม่ได้ครับไม่ประสบการณ์ไม่สูงพอเนี่ย ผมบอกบอกบอกได้เต็มพิกัดเลย คนเสียหายคือเจ้าของบ่อปลา
แดกผิดคนละไม่ใช่บอลเว้ย
นะ คือเราคนซื้ออะ
<laughs> มึงแดกเบ็ดผิดคันละ
นี่สามตัวแม่งเอ็นจะขาดแล้วอะ
ผมไม่ได้เคยอยู่บ่อใครหรอก
มึงเล่นผิดคนซะแล้ว อ่ะสิ
ขี้เกียจอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ยทำไม ทำ
โอ้โถแล้วพี่เอิร์ธไปตั้งอะไรตรงนั้นอ่ะ ไอ้ตรงไหนที่ที่มันเตี้ย
เออเนาะ
นู่นน่ะหัวบ่อน่ะเขานั่งได้ นี่มานั่งคันสูงเอง บ่อยมันวิ่งมั่งเต้
ไม่ได้
ได้ขีดโลสาม
ปล่อยมันวิ่งมันเจเออ
วิ่งทำไมล่ะ
นี่มันมีโอกาสหายใจคอบ้างดิ
จะซื้อจะซื้อ ซื้อ
แนะนำแนะนำอีกอย่างนะพี่เอิร์ธ
ปลาเกิด
สวิงให้ยาวๆดีที่สุด มันจะปลอดภัยสำหรับคันเรามากเห็นป่ะ
ใช่
ยิ่งยาวเรายิ่งปลอดภัย
ห้าสิบกว่าบาทแต่ไซส์เนี่ย
ผมแนะนำไปสามเมตรคนหนึ่งอ่ะ
เท่าไหร่นะ
สามเมตร
ผมก็อยากได้อยู่มันมีเท่าไหร่นะ
ก็มีอยู่ที่ร้าน
เฮ้ยมันจะสู้กันไปแล้วเนี่ย
สามเมตรบางคนบอกว่ามันยาวไป
ตัวเท่านี้
สามเมตรนี่มันเท่าไหร่พี่
ห้าร้อยห้าสิบ
น่าว่ะ
บางบ่อ
บางคนก็บอกสามเมตรมันยาวไปใช่ป่ะแต่อย่าลืมนะมันยืด
เมื่อกี้มันหักกันเพราะถึงข้างนั้นแหละ
ค่อยยังไม่ค่อย
ไม่
ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อย work ถ้าพูดถึงบางแม่นางอ่ะไม่
อืม
มัน work สุดแล้วสถานที่อะไรเงี้ย อ๋อมันแน่นอน แต่ปลามันน้อยไปหน่อย
ไม่กระชากไม่เอา
ไม่ตายไม่สับอ่ะ สับมันต้องเห็นผล
สับมันต้องเห็นผลดิ จับจับด้ามด้ามมันสวิงเขามีด้ามให้จับไม่จับด้าม ไปจับตรงนั้น เออ มันหนักหรือไง
น่ะ
นั่นไงเราถึงมันหนัก
น่ะ
อันนี้อยู่ที่เราบริหารเหยื่อแล้วไง หามเหยื่อคือ ตั้งเหยื่อให้ได้น้ำหนักที่ทุ่นทุ่นตั้งได้
ปลาทุกตัวต้องบินได้จริง
เนี่ยเวลาเหยื่อเวลาเหยื่อลงน้ำ
ๆคนคอนเซ็ปต์
บอกแล้วผมหยุดไม่ได้
ก่อนจะไป
ครับ แล้วสำหรับวันนี้ Earth Day คงต้องขอลาไปก่อนกับบ่อ บ่อบางกรวยจงถนอมนะครับ กับบรรยากาศที่กำลังจะเริ่มครึ้มลมนะครับ กับปลาที่ถือว่ากินอย่างดุเดือด เลือดพล่านเลย ครับ ดูเดือดเลือดพล่านเลยครับ ยังมีคน เขาจะกลับกันอยู่นะนี่ยังจะตกกันอยู่เหรอครับ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ Earth Day ไปก่อนครับ สวัสดีครับ